คุณผู้ชมครับวันนี้ครับต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานร.2 จังหวัดสมุทรสงครามครับที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมไทยในสมัยรัชกาลที่2ครับ พี่นุ้ยครับอุทยานร.2 ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรกับจังหวัดสมุทรสงครามครับพี่
ค่ะอุทยานร.2นะคะเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติให้กับล้นเกล้ารัชกาลที่2นะคะณสถานที่พระบรมราชสมภพนะคะก็คือบริเวณตรงนี้เองก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นพระราชประวัตินะคะหรือว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมวรรณคดีในสมัยของพระองค์ท่านเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยค่ะเรายกย่องให้เป็นยุคทองของวรรณคดีไทยแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยค่ะ ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกทางด้านสาขาวรรณกรรมด้วยค่ะ
ถ้าเรามาเที่ยวที่อุทยานร.2 ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปชมที่จุดไหนบ้างเหรอครับ
ค่ะอย่างเรือนนี้ค่ะจะเป็น เรือนไทยหมู่9หลังนะคะจะมีชื่อเรือนว่าเรือนอาวุธสร้างก็จะจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระราชประวัติแล้วก็พระอาชญาภาพของล้นเกล้ารัชกาลที่2ในแต่ละด้านนะคะอีกเรือนหนึ่งถัดไปนะคะจะเป็นเรือนไทยหมู่5หลังค่ะจะมีชื่อเรือนว่าเรือนฤทัยสรรนะคะจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวิถีชีวิตสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็จะมีอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่เชื่อมต่อกันก็คือจะเป็นพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอัมพวานะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะเรือนที่3นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับหุ่นกระบอกนะคะเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นสวนพันไม้ในวรรณคดีนะคะพื้นที่เราติดริมแม่น้ำแม่กลองด้วยนะคะ
หนึ่งโครงการพิเศษที่อุทยานรัชกาลที่ 2 เราได้ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามนะคะ ชื่อเป็นโครงการ
Must Taste สุขทันทีที่สมุทรสงคราม
ใช่ค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเข้าพักโรงแรมที่พักที่อยู่ในโครงการนี้เนี่ย
ครับผม
เขาก็จะได้รับ gift voucher เนี้ยเอามาแลกเป็นส่วนลดชุดไทยที่ห้องชุดไทยแบบนี้ค่ะของเราในหลายราชการเลยให้เลือกเลยนะคะใครอยากแต่งสไตล์ไหนแบบไหนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เดินเข้าชมในงานหรือนั่งบริการนั่งรถกลับเข้าไปชมในงานได้ทุกจุดเลยค่ะ
ครับคือมาที่อุทยานร.2ยังไงก็ต้องแต่งชุดไทยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับตรงนี้นะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจเข้าไปดูในรายละเอียดตรงไหนได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หนึ่งนะคะก็คืออุทยานรัชกาลที่2คือที่เพจนะคะอุทยานร.2หรือติดต่อสอบถามที่สำนักงานอุทยานร.2 034 751 376 หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามค่ะ